สวัสดีค่ะ หมอหนึ่งนะคะ แพทย์หญิงธนวรรณ ศิริสุขค่ะ ปัจจุบันเป็นแพทย์ประจำที่ Genitique Clinic นะคะ หมอจบแพทย์เฉพาะทางสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ หลังจากจบหมอก็ศึกษาต่อเพิ่มนะคะ โดยจบ American Board in Cosmetic Gynecology ค่ะ จบ American Board Anti-Aging and Regenerative Medicine นะคะ แล้วก็จบ American Board in Laser Surgery ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็จบ Diploma in Clinical Sexology แล้วก็ Sexual Medicine นะคะ หมอมีความชำนาญการในด้านการดูแลนะคะ ในเรื่องของ Aesthetic Gynecology แล้วก็ Sexology นะคะ หรือที่เรียกว่าเวชศาสตร์ความงามทางนรีเวชนะคะ และสุขภาพเพศค่ะ หมอมีประสบการณ์ด้านนี้มาประมาณ สิบ ปีนะคะ แล้วก็ได้ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา แล้วก็ใช้หัตถการทางเวชศาสตร์ความงามค่ะ ทั้งในรูปแบบของการผ่าตัดนะคะ แล้วก็ไม่ผ่าตัดค่ะ มาดูแลคนไข้ที่มีปัญหาทางด้านนี้นะคะ และไม่ใช่ดูแลแค่ด้านในเรื่องของความสวยงามเพียงอย่างเดียวค่ะ หมอยังดูแลในเรื่องของปัญหาของคนไข้ที่มีความกังวลในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของการใช้งานบนเตียงด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ หมอก็ยังเป็น global speaker ขึ้นแชร์ประสบการณ์แล้วก็พูดในเวทีประชุมวิชาการต่างๆนะคะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ และก็ยังเป็นแพทย์ผู้สอนให้กับคุณหมอที่สนใจการทำหัตถการทางด้านเวชศาสตร์ความงามทางนรีเวชอีกด้วยค่ะ หมอเชื่อนะคะว่าปัญหาในเรื่องของสุขภาพเพศเป็นปัญหาที่มีคนจำนวนมากเลยนะคะ ที่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาคุณหมอที่ไหน แล้วก็ปัญหาในเรื่องของสุขภาพเพศส่งผลกระทบทั้งร่างกายจิตใจ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์กับชีวิตคู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นที่ Genitique Clinic ของเราค่ะ ยินดีเป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็น safe zone ให้คนไข้ที่มีปัญหาสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลย หมอพร้อมที่จะให้คำแนะนำการดูแลกับคนไข้ทุกคนนะคะ ถ้าใครมีปัญหาก็สามารถที่จะมาพบหมอได้ที่ Genitique Clinic ได้เลยค่ะ